โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ชม สวัสดีแฟนๆเที่ยวทั่วไทย byAlex ทุกทุกท่านครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการดูไฟบนหน้าปัดรถยนต์นะครับผมว่า รถยนต์ของเราพร้อมขนาดไหนอ่าเรามาเช็คความพร้อมของรถยนต์กันนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไป โอเค ไปดูกันเลยครับ บนหน้าปัดรถยนต์เนี่ย มันก็จะมีไฟหลากหลายอย่างเนาะก็ก็จะมีไฟรูปเครื่องโชว์รูปน้ำมันเครื่องไฟเบรก เอ บี เอส อ่าไฟความร้อน ไฟเตือนความร้อนนะครับ ไฟลมไฟเบรกมือไฟอะไรทั้งหลายนั่นแหละครับ ที่มันเป็นตัวเช็คความพร้อมของรถยนต์ก่อนที่เราจะใช้งานเนาะ ให้เราทำแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหันมุมกล้องมาทางนี้เนาะให้เรากดเช็คตรงนี้นะ สำหรับ Ford Everest สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบเดี่ยวหรือโบคู่ให้ทำแบบนี้นะ ให้คุณมากดตรงนี้ ตรง push start ครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับไปเลยครั้งหนึ่ง อ่า มันขึ้นมาแล้ว ก็จะมีไฟลมยางไฟเครื่องไฟแบตเตอรี่ ไฟอะไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นวิธีตรวจสอบเช็คเบื้องต้นนะครับ เช็คระบบไฟสัญลักษณ์ที่มันขึ้นอยู่หน้าปัดหน้าจอนะครับ เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ ที่เราไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงเช็คดูนะครับว่าเออตรงไหนมันมีปัญหา เราสามารถดูได้ที่หน้าปัดหน้าจอนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆขึ้นโชว์นะครับ อ่า เหลือไว้แต่ สัญลักษณ์เครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับสองอันนี้มันจะ on ไว้ครับผม on ไว้รอให้เรากดสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมใช้งาน พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมใช้งานแล้วสัญสัญลักษณ์แบตเตอรี่แล้วก็รูปเครื่องยนต์นะครับ ก็จะดับแล้วก็หายไปนะครับ เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่ใน รถยนต์ของเรานะครับว่า ระบบสัญลักษณ์ที่มันขึ้นมาเป็น อุปกรณ์ที่อยู่ในรถยนต์ของเราอันไหนมันมีปัญหาไหมอันไหนมันมีปัญหาไฟมันก็จะโชว์ค้างไว้ครับผม เราก็จะได้ตรวจสอบแล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดนะครับอ่าได้รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวไม่เสียเวลา นะครับ พอไฟบนหน้าปัดรถยนต์มันขึ้นครบพร้อมหมดแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมไฟทั้งหมดเหล่านี้มันก็จะดับลงเองอัตโนมัติเองครับผมก็จะสามารถใช้รถยนต์ได้นะครับ แบบนี้มันก็เป็นตัวเช็คที่ง่ายๆง่ายมากๆเลยนะครับเราไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงเช็คตรงนั้นตรงนี้ให้เสียเวลายุ่งยากนะครับสำหรับ Ford Everest สองจุดศูนย์ อ่าความสะดวกสบายที่มาพร้อม บ๊ายบายแล้วมาพบกันใหม่ครับ